จับสกิดหกหน้านะครับผมนะฮะเจอกันนะ
เห็นไหมครับ ตัวนั้นสั่นตัวนี้ยังไม่สั่นก็กดอีกหนึ่งครั้ง
ครับ นะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังหาคลื่นอยู่นะฮะ
เนี่ยได้แล้วครับทีเนี้ย
นะครับ
You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see
สวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างบอยพระราม2นะครับผมวันนี้มาพบ กันอีกเช่นเคยกับช่างบอยนะครับสวัสดี FC ทุกท่านด้วยวันนี้ก็เป็นบรรยากาศโต๊ะทำงานช่างบอยอาจจะรกนิดนึงอย่างนี้แหละโต๊ะช่างนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับช่างบอยก็จะมารีวิวนะครับตัวจับสกิด6หน้านะครับผมนะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ
ตัวนี้นะครับตัวจับสกิดหกหน้านะครับจับได้เฉพาะลูกขาวนะครับไม่ได้จับลูกใสนะครับตัวนี้จะแนะนำนิดหนึ่งคนถามเข้ามาเยอะว่ามันจับได้จริงไหมจับยังไงจับได้จริงไหม ตัวนี้นะครับเป็นคลื่นมันจะสามารถจับลูกขาวจับได้จริงนะครับจับได้ตั้งแต่คลื่น550ถึง850เห็นไหมครับ นี่ชื่อคลื่นของมันนะครับตัวนี้เป็นชื่อคลื่นของมันวิธีการเล่นคือวิธีการจับของมันคือสมมุติเราจับตัวลูกขาวก่อนแล้วกัน ตัวลูกขาวตัวนี้นะครับ ลูกขาวตัวนี้ไม่รู้เม็ดไหน ลูกขาวน่าจะเป็นเม็ดนี้นะครับ เดี๋ยวลองเทสให้ดูนะครับ
อันนี้เป็นกล่องมันนะครับ
เป็นกล่องมันนะครับ
กล่องชุดใหม่
มันไม่มีเสียงนะครับเห็นไหมครับ เสียงไม่มีเดี๋ยวจะทำให้มีเสียง วิธีการทำให้มีเสียงคือแบบนี้นะ
ไฟสีแดงขึ้นเห็นไหมฮะ
ไฟสีแดงเห็นไหมครับ
เสียงอาจจะเบาสังเกตที่ไฟสีแดงขึ้นแล้วกันนะฮะ มันอาจจะสั่นเบานิดนึง นะฮะเห็นไหมฮะ
เห็นไหมครับ ตัวนี้สมมติว่าเขาเล่นไปใช่ไหมครับ ตัวนี้สมมุติว่าเขาเล่นไปเขย่าไปหน้าเสือเขาเขย่าไป เวลาเราแอบเข้าไปจับเราก็ถือเครื่องตัวนี้เข้าไปนะครับเปิดสวิตช์หนึ่งครั้งโป๊ะเข้าไป น่า พอเปิดสวิตช์หนึ่งครั้งเราเขย่าใช่ไหมครับพอเขย่า เปี้ยง เป็นเบอร์2ไอ้นั่นสั่นแต่นี่ยังไม่สั่นนะครับเห็นไหมครับเรากดช่องสีฟ้าหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง แล้วตาต่อไปก็ปล่อยให้เขาเขย่าไปครับ ตัวนั้นสั่นตัวนี้ยังไม่มาเห็นไหมครับยังไม่มาก็เรารู้แล้วว่าตานี้จับไม่ได้เราก็เปิดกดช่องสีฟ้าอีกหนึ่งครั้ง เราปล่อยให้เขาเขย่าไปเบอร์2มาตัวนั้นสั่นตัวนี้ไม่สั่นอีกแล้วกดช่องสีฟ้าอีกหนึ่งครั้ง
นะครับ
กดช่องสีฟ้าหนึ่งครั้งแล้วปล่อยให้เขาเขย่าไป เป็นเอี่ยว ตัวนั้นสั่นเห็นไหมครับตัวนี้ไม่สั่น
นะครับ
ยังจับไม่ได้ครับยังจับไม่ได้ก็เขย่าไปครับแล้วเรากดช่องสีฟ้าหนึ่งครั้งก่อน
นะครับ
มันจะเลื่อนล็อกช่องไปเรื่อยๆครับ
นะครับ มันจะรันช่อง
มันจะลันช่องไป
จนกว่า จูนช่องที่
เห็นไหมครับตัวนั้นสั่นตัวนี้ยังไม่สั่น
เจอกันนะ ครับ
ก็กดอีกหนึ่งครั้ง
นะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังหาคลื่นอยู่นะฮะ
เนี่ยได้แล้วครับทีเนี้ย
นะครับ จูนติดกดเป็นครั้งที่5นะครับกว่าจะจูนติดนะครับ
นี่นะครับพอได้แล้วใช่ไหมครับ
นะครับมาดูพร้อมกันนะ
ตัวนี้ก็สั่นนะครับ
พอจูนติดแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำให้ได้ยินเสียงกันชัดๆนะครับ ว่าสองเครื่องนี้มันสั่นพร้อมกัน
เห็นไหมครับ อันนี้ก็สั่นนะครับ
เห็นไหมฮะ
เห็นไหมครับถ้าเกิดมันติดไอ้นี่สั่นเนี่ยเครื่องนี้สั่นยังไงเครื่องนี้สั่นอย่างนั้นเลยครับจับได้ทุกหน้านะครับเป็นเบอร์3เห็นไหมครับไอ้นี่สั่นยาวเหมือนกัน
นะครับ สั้นหนึ่งครั้งยาวหนึ่งครั้งนะครับเหมือนกันเลยนะฮะ
สมมติว่าเป็นเบอร์6เห็นไหมครับไอ้นี่ก็สั่นไอ้นี่ก็สั่น ยาวกับยาวเหมือนกันครับ นี่คือตัวจับลูกขาวนะ
และใครไม่อยากพลาดคลิปจากช่างบอยสามารถกดติดตามที่ผมวงกลมไว้ได้เลยนะครับผมนะฮะและกดกระดิ่งกดคำว่าทั้งหมดนะครับผมสวัสดีทุกๆท่านครับ